สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มารับรถเป็น Suzuki CL สีเทาดำนะคะ วันนี้ก็มารับจากจังหวัดอุดรใช่ไหมคะ
อุดรค่ะค่ะใช่ค่ะมาจากอุดรค่ะ
มาจากอุดรนะคะสำหรับลูกค้าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้คะ
อ๋อคือเห็นรถลูกชายค่ะประหยัดน้ำมันมาเอามาใช้แล้วระบบการใช้ก็ดีเยี่ยมค่ะประหยัดน้ำมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ ไฟแนนซ์ผ่านเร็วอนุมัติไวค่ะถูกใจค่ะ
การบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
การบริการก็ดีค่ะ ดีมากค่ะสุดยอดเลย
ผ่อนตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะประมาณ 7,000 กว่าบาท
ไป 7,000 กว่าบาท ก็คือลูกค้าออกรถมาแล้วคันหนึ่งลูกชาย แล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งก็คือเป็นครอบครัวซูซูกิ
ค่ะ
ก็ขอให้พี่ใช้รถคันนี้แล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ก็ ถ้ามีลูกค้าสนใจก็แนะนำมาต่อได้อีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ